สวัสดีค่ะเพื่อนๆและคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาทำข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ เราจะเลือกทุเรียนที่สุกๆหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับเละค่ะ เราได้หมอนทองมาลูกหนึ่ง เราก็มาทำการแกะก่อนนะคะ เราจะแกะเอาแต่เนื้อทุเรียนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำทุเรียนเพื่อไปทานกับข้าวเหนียวมูนกันนะคะ ข้าวเหนียวของเราก็จะเป็นข้าวเหนียวอัญชัน แล้วก็ข้าวเหนียวใบเตยนะคะ เราแกะทุเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมทำน้ำข้าวเหนียวทุเรียนกันเลยค่ะ มาดูส่วนผสมกันค่ะ มีกะทิ มีน้ำตาลทราย มีเกลือ มีทุเรียน อ้อ ลืมไปค่ะ มีน้ำตาลมะพร้าวด้วยนะคะ ใส่กะทิลงในกระทะนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ใส่เกลือค่ะ แล้วก็เปิดไฟนะคะ คนให้น้ำตาลละลาย และเกลือละลายให้เข้ากัน พอกะทิน้ำตาลเกลือละลายเข้ากันดีแล้ว เริ่มเดือด ก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปเลยนะคะ สีก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ค่ะ พอเขาเดือดอีกสักพัก เราก็เอาทุเรียนที่เราเตรียมแล้วหั่นไว้เนี่ยค่ะ ลงไปเลยค่ะ รอให้เขาเดือดอีกรอบแล้วก็ยกลงได้เลยนะคะ ถ้าเราต้มนานเกินไปจะทำให้ทุเรียนเละแล้วไม่เห็นเป็นชิ้นก็จะไม่น่าทานค่ะ สูตรและส่วนผสมจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เห็นเนื้อทุเรียนเป็นชิ้นๆแบบนี้น่าทานมากเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีน้ำทุเรียนอร่อยๆไว้ทานกับข้าวเหนียวมูนกันแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปทานข้าวเหนียวทุเรียนก่อนนะคะ หิวแล้วจ้า สวัสดีค่ะ